ขอแนะนำร้านเติมเกมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ CookieLandShop นะครับ บริการเติมเกม One Punch Man และเกมออนไลน์ต่างๆ มากมายนานาเลยนะครับ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLandShop เท่านั้น เดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์เพจแล้วก็ไลน์แอดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในคู่ในเกม One Punch Man นะครับในเซิร์ฟเวอร์616 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะพาไปลุยศึกดวลตัวบัคนะครับทำการต้อนรับน้องใหม่นะครับในเซิร์ฟเวอร์ศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะ ซึ่งวันนี้เราก็ทำการไปเจอกับเซิร์ฟเวอร์ 668 ถึง 670 นะครับในศึกดวลตัวบัคนะ เพราะว่ารอบก่อนนี่คือเราเจอตั้งแต่ 662 จนถึง 667 นะครับ แต่ว่ารอบนี้คือตั้งแต่ 662 จนถึง 664 เนี่ย มันโดนตัดขึ้นไปอีกนะครับ เราก็เลยได้มาเจอกับเขาเรียกว่าไงเซิร์ฟน้องใหม่นะครับ 670 นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเซิร์ฟน้องใหม่ 670 กับ 669 668 เนี่ยเขาจะตึงกันหรือเปล่า โอเคแต่ก่อนที่เข้าไปลุยเดี๋ยวขอทำการอัปเดตอันดับพลังหน่อยครับผมนะ ตอนนี้ครับผมนะพลังเราก็อยู่ที่ 13 ล้านนะครับอันดับหนึ่งก็เป็น คุณอีซี่แมนเหมือนเดิมครับผมนะ 24 ล้านนะ อันดับ2ก็เป็นคุณซันนี่หลิวครับผมนะ 22 ล้าน อันดับ3ก็เป็นคุณลิลินนะ 15.7 ล้านนะครับโคตรตึงนะ แต่ละคน โอเค ตอนนี้พลังเกือบ 10 ล้านนี่คือก็มีอยู่หลายคนนะครับ ตอนนี้นะใครที่เกือบ 10 ล้านแล้วก็สู้ๆครับผมนะ เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่วันนะครับกาโร่เข้ามานี่คือก็น่าจะพลังฮวบกันเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนสายฟรีหรือว่าเป็นสายเติมน้อยเนี่ย อาจจะดองตั๋วรอกาโร่อยู่นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งเราก็ทำการจะสุ่มเหมือนกันนะครับสำหรับกาโร่นะ โอเคอะ สำหรับ line up ในการเล่นกาโร่นะครับ ผมก็น่าจะ แป๊บนึงนะ อันนี้แทนนี้ ถ้ากาโร่มาผมคิดว่าผมอาจจะต้องถอดอัศวินออกก่อนนะครับ เพราะว่าเกวินเนี่ยคือยังต้องเก็บไว้ boost speed อยู่นะ เพราะว่าเราจะให้เกวินเนี่ย boost speed ให้กาโร่กับไอตัวพิกอตนะครับ ตรงนี้นะ ให้มันเปิดก่อน ไม่งั้นโดนเปิดก่อนเดี๋ยวเสียวสันหลังนะครับ เดี๋ยวตายนะ แล้วอย่าพอตัว โซนิกมานะครับ เราก็ทำการเอาโซนิกมาใส่แทนแฟตนะครับ แล้วก็เอาตัวอัศวินเนี่ยกลับมาแทนเกลวินนะครับ ตรงนี้นะ ครับผมก็น่าจะเล่นประมาณนี้สำหรับทีมของเรานะ โอเคอะ ไปครับผมนะศึกดวลตัวบัคดูนะครับ ว่าเราเจอตัวบัคบ้างหรือเปล่านะสำหรับตรงนี้นะ รอบนี้ผมเราลงกันอยู่โซนที่2นะครับ เป็นพื้นที่พลังนะ ซึ่งก็นี่ครับผมนะ มีเซิร์ฟ669นะครับ669 6แล้วก็670นะ ซึ่ง668นี่คืออยู่ไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับผมนะ668ก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากคือจะมีแต่669ถึง670นะครับสำหรับ โซนที่2นะ โซน1นะครับ ก็มีโอ้โห มี665นะครับสำหรับลาดาเดลนะนี่ครับผมนะ แล้วก็มี669แต่ว่า668นี่คือไม่ค่อยเห็นนะ เห็นน้อยมากสำหรับ668อ่ะโอเคมา เดี๋ยวส่องหน่อยครับผมนะว่ามีใครบ้างนะสำหรับโซนของเรานะครับ นี่นะ มีเป็นจีเนียสนะครับ เป็นระดับ2นะ พลัง5ล้าน UR นี่คือก็ครบตีนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ครบตีดิครับ มีราชาทะเลล่าง2นะ ที่ไม่ใช่ UR โอเคต่อไปครับผมนะลักเอ็กก็เป็น top 2นะครับนี่นะ ลักเอ็กนะครับ5ล้าน2นะจากสื่อไลเคอร์นะ โอ้ อะอสุจิแมนก็เป็น top 1นะครับโอ้โหอ่ะพลังก็4ล้านนะครับอันนี้คือ UR 5 ตัวนะก็ถือว่าตึงนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคมา อันนี้670เป็น top 7นะอันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพลังนี่คือสูงนะ6ล้าน2โอเคอ่ะน่าจะมีประมาณนี้ผมนะสำหรับ น้องใหม่แล้วนะน่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวข้อซองไหนครับผมนะว่ามีใครบ้างไหมอันนี้669 top 4อ่ะ โซน3มีใครบ้าง โซน3ก็มีเล่นไม่เป็นอันนี้56อะไรอยากเสียบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ชื่อก็แปลกๆหน่อยนะ โซนสุดท้ายก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมีชายไร้นามครับกรอบเป็ดนะอู้นี่ผมนะ6ล้าน4นะอันนี้นี่คือ UR full team นะสำหรับ ชายไร้นามนะโอ้ตัวละครเขานี่คือดูตึงนะครับมีซอมบี้แมนนะแสดงว่าน่าจะเป็นสุลต่านนะครับจากเซิร์ฟเวอร์670นะ มา หาหน่อยครับผมนะเจอไหมเนี่ยโอ้โห อันนี้ยังไม่เจอครับผมนะเราก็ทำการกดตีไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าแต้มเขาเนี่ยคือแต้ม 3,000 นะเราเพิ่งแต้ม 2,500 ก็ ค่อยๆไต่แล้วครับผมนะจังหวะนี้นะ โอเคเดี๋ยวเจอตึงเดี๋ยวค่อยนั่งภาคแล้วกันตอนนี้คือเราเก็บแต้มหน่อย อันนี้อ่ะ ยังไม่เจอตึงเท่าไหร่ ไปผมนะเราก็ไปเรื่อยผลสลับแต้มนะ เดี๋ยวพอวันสุดท้ายเราค่อยลดเหมือนเดิมเพราะว่ายิ่งแต้มสูงนี่คือโอกาสเจอตึงมันก็ไวนะเราก็เลยต้องลดแต้มหนี อ่ะรอบนี้มียัง อะไรเนี่ยอันนี้ยังไม่มีให้ผมนะอันนี้เป็น670นะแต่ว่า โอ้แต่ว่ามีราชาใต้ดินด้วยนะ แต่ว่าโอ้อะ แต่ว่าคือเขาไม่มีตัว damage นะตรงนี้เอาผมข้ามแล้วกันนะอาจจะแบบไม่มันเท่าไหร่เพราะว่าคือเขามีแต่ตัว stun น่ะ <laughs> มีแต่ตัวปั่นป่วนนะ ตัว damage แบบเปี้ยงๆไม่มีเลยอ่ะ อันนี้667หรอ อันนี้ก็น่าจะยังไม่เท่าไหร่นะครับเป็นคอตะแก่บอมนะ มา เราต้องการแบบ top ๆนะครับในโซนเรานะ667เอ้ย6เขาเรียกว่า670นะถึง669ออกมาหน่อย มาหรือยังโอ้โหยังไม่มาครับผมนะอ่ะ แล้วก็หาค่อยๆไต่แต้มแล้วกันนะจังหวะนี้ โอเคไประหว่างทางแล้วก็ตีแบบเด็กๆน้องๆหนูๆไปครับผมนะ เดี๋ยวค่อยไปเจอรุ่นใหญ่ อ่ะรุ่นใหญ่ยังไม่มาผมตรงนี้นะ อ่ะรุ่นใหญ่ไม่มาแล้วก็ตีเด็กๆไปก่อน <laughs> โอเคไป ไปครับผมนะข้ามเลย อ่ะขอตึงๆออกมาหน่อยก็ได้มา ต้องการประทานนะครับตอนนี้นะเราต้องการแบบรู้ว่าเอ้ยน้องใหม่เขาตึงกันหรือเปล่านะ อุตส่าห์มาต้อนรับทั้งที เขาเรียกว่าศิษย์ใหญ่มาต้อนรับศิษย์น้องนะ <laughs> อ่ะ โอเคตอนนี้ก็ข้ามไปก่อนนะยังไม่ตึง ต้องการแบบตึงๆอ่ะมีไหม ตึงๆอุ้ยอันนี้ครับผมนะมีอสุจิแมนกับทาโกยากิครับผมนะ6ล้าน2กับ4ล้านใช่ top ไหมเนี่ย ทาโกยากิอ๋ออันนี้ครับผมนะเป็น top 7นะโอ้แต่ว่า top 7คือ อาจจะไม่เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้เราเจออสุจิแมนนะครับเป็น top 1จาก669นะ UR 5ตัว เราจะทำการลองหวดดูหน่อยแล้วกันนะครับตรงนี้นะสำหรับอสุจิแมน มา อสุจิแมนครับผมนะพลัง4ล้านนะครับเราทั้งหมด12ล้านนะก็ห่างกันประมาณ3เท่า โอ้โหพลังเรานี่คือโคตรโกงนะอ่ะมาผมจังหวะนี้ผมนะเป็นคอเด็กทั้งคู่ผมนะเรานี่คือเป็น พิกอต part 1แต่ว่าเขานี่คือเป็นพิกอต part 2นะมา ระเบิดหมาผมนะไม่ตายนะครับเพราะว่าพลังห่างกัน3เท่าแล้วจังหวะนี้เกวินผมนะเตะก้านคอไป1ดอกแล้วมาจังหวะนี้ผมนะเตะคือว่า1ทีติดไอตัวอัศวินมา
不愉快。
แล้วทัดเมื่อกี้ผมนะบทขยี้มา1ทีแต่ว่าก็บทไม่เข้านะครับเพราะว่าเรานี่คือก็อึดนะ
消えて。
มา แล้วจังหวะนี้ผมนะพี่ก๊อตของเราพี่อ้วนนะผมนะกินเข้าไป โอ้โหผมนะพุงย้อยไป1ทีแล้วมาจังหวะนี้ผมนะอีการะเบิดมาอุ้ย ฮาคิราชันหรือเปล่านะลูกพี่ คือมันอมปุ๊บมันระเบิดปั๊บแล้วผมนะโอ้โห โคตรโหดครับผมนะ อ่ะแล้วนี้ครับผมนะเป็นอาวุธ3ดาวเนี่ยครับผมสำหรับพี่ก๊อตของอสุจิแมนนะ เรียบร้อยผมนะตุยเลย คือแบบมันอมปุ๊บคือมันระเบิดเลยนะขนาด top 1จากเซิร์ฟเวอร์669อย่างอสุจิแมนนี่คือก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับผมนะตุยไปเลย โอ้โห นี่ขนาดเป็นแค่พี่ก๊อต part 1นะผมว่าถ้าเกิดเป็น part 2เนี่ยอาจจะมันกว่านี้อ่ะ โอเคผมนะอันนี้เป็นหน้าของตัว top เซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับจากเซิร์ฟเวอร์669นะครับเป็นลักเอ็กนะ5ล้าน2เป็น top ไหนเนี่ยผมดูไปหนึ่งนะ ลักเอ็กนะครับเป็น top 2นะครับจากสื่อไลเคอร์นะก็คือ มาจากด้วยกันนะครับผมนะเมื่อกี้เราตี top 1ไปแล้วคือ one turn kill หรือว่าครึ่ง turn kill นั่นเองนะครับอันนี้คือมาเจอกับ top 2นะ มา ดูกันนะครับว่า top 2ของเขาเนี่ยจะทนได้มากกว่า top 1หรือเปล่าเพราะว่า top 1นี่คือครึ่ง turn kill ก็ตายแล้วอะ อ่ะหมาผมจังหวะนี้ ลักเอ็กครับผมนะเป็นพิกอต part 2เหมือนกันนะ มา จังหวะนี้เราได้ไปก่อนอย่างแน่นอนครับผมนะไปกิวินเตะก้านคอซอมบี้แมนไป1ดอกไป600,000 damage แล้วมาจังหวะนี้ผมนะพี่ก๊อตของเรานะผมนะทำการอมแล้วครับผมนะพุงย้อยไป1ดอก5ล้านแล้วจังหวะนี้ผมนะฮาคิราชันมา โอ้โหแต่ว่าทนได้ผมนะคนนี้อ่ะ ดวงครับผมนะ43ล้าน damage หายคู่แล้วจังหวะนี้ผมนะอ่ะระเบิดเรียบร้อยผมนะ
消えて。
โอ้โหอ่ะ มา จังหวะนี้ผมนะฟูกิซัดมาหนึ่งดอกมา แล้วจังหวะนี้พี่ก๊อตว่ายังไงพี่ก๊อตหมาผมแล้วพี่ก๊อตกินมาหนึ่งดอกแล้วการอาวุธ3ดาวไม่เนี่ยโอ้โห2ดาวนะ โอเคมา จังหวะนี้ผมนะระเบิดระเบิดโอ้โหแล้วเหลือพี่ก๊อตหรือว่าพี่อ้วนนั่นเองนะ ว่ายังไงจังหวะนี้โล่เปิดไหม อ่ะโล่ยังไม่เปิดครับผมนะอัศวินปาดไปโล่เปิดเรียบร้อยผมนะ โอ้โห one turn kill สลับลักเอกนะก็คือน้องใหม่ก็ไม่มีใครทนไหวนะครับสำหรับตรงนี้นะ โอ้โหโหดเกินไปนะอ่ะ ต่อไปผมนะเราจะทำการหาทางด้านของตัว Genius นะครับพลัง5ล้านนะจากเซิร์ฟเวอร์670มา Genius เอ๋ยอ่ะเจอพอดีครับผมนะสำหรับ Genius นะ นี่ครับผมนะพลัง5ล้าน8 UR ทั้งหมด5ตัวนะครับมีราชาทะเล SSR บวกนะครับ1ตัวนะ มา ดูกันนะครับว่า Genius นี่คือจะทนได้สักกี่ turn นะแต่ว่า Genius นี่คือได้เปิดก่อนนะครับเพราะว่า speed นี่คือน่าจะ up ไปสูงนะ มาเป็นพี่ก๊อต part 1ทั้งคู่นะครับตรงนี้นะเขานี่คือก็เป็น part 1แล้วก็เป็น part 1แล้วจังหวะนี้ผมนะไปเจวินทำการเตะก้านคอไปหนึ่งทีผมนะ400,000 damage แล้วมาจังหวะนี้ผมนะพี่ก๊อตเขาได้เปิดก่อนอาวุธธรรมดาครับผมนะ1ล้าน damage มา อ่ะ แต่จังหวะนี้ก็คือเขามีเฮลไฟเฟสนะครับผมนะจาก support นะแสดงว่าน่าจะยัดสุด มา อ่ะแล้วจังหวะนี้ผมนะ passive ราชาทะเลมาหนึ่งทีครับผมนะ40,000 damage แล้วพี่ก๊อตครับผมนะอมมาหนึ่งทีมาโอ้โห1,200,000นะ มาได้เวลาสวนครับผมนะจังหวะนี้ มา ไปผมนะกินมั่งไอราชาทะเลมา เรียบร้อยผม1,700,000 damage เต็มตัวผมนะระเบิด โอ้โหเรียบร้อยผมนะหล่นไป2ตัวและจังหวะนี้อาชูล่าผมนะยัดแถวล่างโอ้18ล้าน damage ครับผมนะไอตัวเกลวินหายเลย มา แล้วจังหวะนี้ผมนะอ่ะไปผมนะปาไปหนึ่งดอกจากอัศวินครับผมนะ23ล้านหายเด็กดอก อ่ะแล้วเหลือแค่2ตัวผมนะกระบอกทุบหน้าหนึ่งที่ผมนะ200,000 damage มาระเบิดผมนะไม่เป็นไร แล้วจังหวะนี้ผมนะ turn ที่2มาอุ้ย คนนี้นี่คือถือว่าทนได้นะครับเพราะว่า2 turn ถึง ยังไม่ตายนะ ถือว่าอึดใช้ได้สำหรับGenius นะเอาเรื่อง โอ้โห ทีมนี้คือถือว่าอึดเอาเลยนะครับเพราะว่า2คนก่อนนี่คือคนละ one turn kill นะ เรียบร้อยผมนะ31ล้าน damage หายเลยสำหรับตัวกระบองนะ แล้วจังหวะนี้ผมนะพี่อ้วนกินมา ผมจังหวะนี้ตายไหมยังไม่ตายนะครับติดโล่ แล้วด้วงบอกว่าได้เวลาผมนะปลดโล่ไป ผมนะส่งไปเกิดใหม่ ไปผมนะโบ้ง18ล้าน damage หายเลย อ่ะเรียบร้อยผมนะสำหรับ Genius นะก็ทนได้ทั้งหมดประมาณ2 turn นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับ Genius ทนได้2 turn นะครับผมตรงนี้นะ อ่ะ ส่วนที่เหลือนี่คือคิดว่าน่าจะไม่มีครับผมนะเพราะว่า3 top นี้นี่คือเราหวดไปหมดแล้วนะ แต่ว่าทาโกยากินี่คือ ลองหวดดูหน่อยไหมพลังต้อง6ล้านนี่คือสูงนะ ใช้ไปนะ6ล้านไหมเนี่ยร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้6ล้านนะ โอ้พลังเขาเนี่ยคือถือว่าตึงนะ ถ้าเกิดเทียบกับจีนเนี่ยนะครับ พลังแค่5ล้าน8นะ แต่ว่านี่คือ top 7นี่คือพลัง6ล้าน2แต่ว่าตัวละครเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นที่ว่าเขาดันพลังเป็นนะครับตรงนี้เนาะ โอเคส่วนเซิร์ฟอื่นก็นะก็ค่อยหวดกันไปครับผมนะ เดี๋ยวคือ ข้ามเซิร์ฟนี่คือน่าจะมีเจอกันอีกสลับตรงนี้นะ เพราะว่านี่ครับผมนะ663นะครับ ก็คือจากอินโดนีเซียนะครับ โดนโยกไปไหนก็ไม่รู้นะ อาจจะแบบโดนโยกไปเจอแบบประมาณ600กว่าๆครับผมตรงนี้นะเราก็เลยไม่ได้เจอกันนะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับผมนะ ได้มาต้อนรับเด็กๆน้องๆหนูๆกับผมนะสำหรับโซนนี้นะ ได้เจอน้องใหม่ โอเคอ่ะรับของไหมผมนะ อ่ะรับของมา โอเคอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับการมาต้อนรับน้องใหม่นะครับในศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะก็ถือว่า ไม่ธรรมดาผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์670นะก็ถือว่าทนเราได้ประมาณ2 turn นะ อันนี้คือของแบบไม่ได้มีตัวตายเกิดอย่างตัวร่วมกับอัศวินนะ ถ้ามีนี่คือผมคิดว่าอาจจะตึงกว่านี้ นะครับ เพราะว่าไอ้2ตัวนี้นี่คือมันโกงจริงนะสำหรับอาชูรากับไอ้อัศวินนะมันโกงมากเพราะว่ามันเนี่ยมันมีตายเกิดนะ ถ้ามันไม่มีตายเกิดนี่คือผมคิดว่าอาจจะไม่ได้โกงเท่าไหร่ มันโกงตรงที่ว่าคือมันมีตายเกิดไงสำหรับ2ตัวนี้เนาะ โอเคอ่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย